จากสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 ที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรงทั่วโลก ส่งผลให้หลายประเทศรวมถึงประเทศไทย ต้องพยายามหาทางหยุดยั้งการระบาดใหญ่ดังกล่าว โดยวิธีหนึ่งในการดำเนินการได้แก่ การปิดกิจกรรมและสถานที่ต่างๆ โดยเฉพาะสถานศึกษา ซึ่งอาจไม่ปลอดภัยต่อเด็กนักเรียนอีกต่อไป ตั้งแต่ภาคเรียนที่ 1 ที่ผ่านมา โรงเรียนเกือบทั่วประเทศต้องถูกสั่งปิดตลอดทั้งภาคการศึกษา ทำให้โรงเรียนต้องปรับรูปแบบการเรียนการสอนเป็นระบบทางไกล ตามมาตรการของกระทรวงศึกษาธิการในรูปแบบต่างๆ เช่น On Air เรียนผ่านโทรทัศน์ On Demand เรียนด้วยตนเองผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ออนไลน์ เรียนกับครูแบบถ่ายทอดสดผ่านอินเทอร์เน็ต หรือ On Hand เรียนด้วยตนเองที่บ้าน ผ่านสื่อการเรียนการสอน ใบงานที่ครูจัดส่งให้ แม้ขณะนี้เป็นช่วงเพิ่งเริ่มต้นภาคเรียนที่ 2 บางโรงเรียนได้เริ่มเปิดการเรียนการสอนแบบ onsite แล้ว แต่ก็ยังมีเป็นส่วนน้อย และผู้ปกครองส่วนใหญ่ก็ยังกังวลในเรื่องความปลอดภัยของนักเรียน จึงยังคงให้นักเรียนเรียนที่บ้านผ่านระบบทางไกลเหมือนเดิม อย่างไรก็ตาม การเรียนในระบบทางไกลที่ผ่านมาก็ยังพบปัญหาและอุปสรรคหลายประการ เช่น 1. ความไม่พร้อมในอุปกรณ์การเรียนออนไลน์ เช่นคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต โทรศัพท์มือถือ หรืออินเทอร์เน็ต 2. ผลที่ได้ไม่เท่ากับการเรียน onsite นักเรียนมีปัญหาเรียนไม่รู้เรื่อง เข้าใจเนื้อหาบทเรียนได้ยากมากขึ้น 3. ไม่ตอบโจทย์ต่อเด็กเล็ก โดยเฉพาะเด็กปฐมวัยถึงประถมต้น เนื่องจากนักเรียนมีสมาธิจดจ่อการเรียนได้ไม่นาน ยิ่งไปกว่านั้นยังต้องอาศัยการช่วยเหลือจากผู้ปกครองอยู่ตลอดเวลาอีกด้วย 4. การเรียนออนไลน์ On Air และ On Demand ทำให้เด็กใช้เวลากับหน้าจอมากจนเกินไป ส่งผลต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิต 5. การเรียนทางไกลทำให้ต้องปรับรูปแบบการวัดผลประเมินผล เป็นเก็บคะแนนจากชิ้นงาน ใบงาน ส่งผลให้นักเรียนมีภาระงานหลายชิ้น หลายวิชา ทำให้เกิดความกดดันและความเครียด 6. การที่โรงเรียนปิด ทำให้นักเรียนบางกลุ่มไม่ได้รับอาหารกลางวัน เกิดปัญหาทุพพโภชนาการตามมา ความพยายามในการหาทางแก้ปัญหาและลดอุปสรรคดังกล่าว จึงเป็นโจทย์ที่ยากและท้าทาย ที่ต้องอาศัยการร่วมคิด ร่วมใจกัน หาทางออกให้ผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้ให้ได้ แต่หากจะมองอีกมุมหนึ่ง ในวิกฤตครั้งนี้ ก็ยังมีโอกาสที่ทำให้เราได้เรียนรู้ ปรับตัว และได้ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการจัดการศึกษาได้ทั้งระบบอย่างทั่วถึงและเร็วขึ้น ซึ่งเป็นโจทย์ที่ทำให้พวกเราต้องร่วมกันคิดต่อว่า จะพลิกวิกฤตทางการศึกษาในครั้งนี้ ให้เป็นโอกาสในการพัฒนาการศึกษาของชาติต่อไปได้อย่างไร